Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยค่ะ Tour with me ท่องเที่ยวไปกับหัวใจที่เบิกบาน วันนี้จะพาทุกคนมาเข้าป่าเก็บเห็ดกันนะคะ ซึ่งเห็ดชนิดนี้เขาเรียกว่าเห็ดดำหรือว่าเห็ด trompeten ที่คนเยอรมันเขาเรียกนะคะ จะเป็นเห็ดที่อยู่ในสายพันธุ์ของเห็ดมันปูค่ะ แล้วก็จะขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เดี๋ยวพามาเก็บกันค่ะ นี่ แล้วค่ะ เห็ด ว้าว ขึ้นป่านี่นะคะ เขาจะเป็นดอกลักษณะแบบนี้นะคะ ว้าว ขึ้นเต็มเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลย นู่นตรงนู้นก็เยอะค่ะ ว้าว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 เต็มเลยค่ะ นี่นะคะนี่อู้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อู้ดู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 ว้าวว้าว